สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเนมจากสวนลุงเลิศนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวจะพามาลองเครื่องนะครับ เป็นตัวเครื่อง Honda WB 30 XT นะครับ ใช้กับสวนทุเรียน 130 ต้นนะครับ นู่นดันไปไกลๆนู่นเลยนะครับ ระยะทางไกลมากนะครับ นี่เดินทางไปข้างๆถนนไปนะครับ ประมาณ 200-300 เมตรนะครับ แล้วก็มีหัวสปริงเกอร์อยู่ตรงที่ปลายสายอีก 130 หัวนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าติดตั้งเสร็จนะครับ มันจะดันน้ำได้หมดทั้งแปลงไหมนะครับ พอดีเอาเครื่องมาเปลี่ยนนะครับ เมื่อก่อนมันเป็นเครื่องตัวนี้นะครับ เครื่องตัวนี้ ถามว่าแรงไหมแรงอยู่ แต่ค่อนข้างที่จะเปลืองน้ำมันก็เลยเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราดูกัน ครับผมก็ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ เดินเครื่องเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็เดี๋ยวพาไปดูตรงที่หัวน้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าขนาดของท่อนะครับ ที่ผมเดินมาเนาะ จากหน้าปั๊มมานะครับ ปั๊มเป็นตัวปั๊ม 3 นิ้วนะครับ ดูด 3 นิ้วออก 3 นิ้ว ก็เดินเป็นท่อ 2 นิ้วนะครับ โหลดเป็น 2 นิ้วมาเลยนะ เพราะว่าเดินทางไกล โหลดเป็น 2 นิ้วมาตามถนนมาเลยนะครับ เข้ามาถึงในสวนนะครับ เดี๋ยวจะพาลงไปดู 120 หัว 130 หัวนะครับ เป็นมินิสปริงเกอร์ น้ำก็ประมาณนี้นะครับ เหวี่ยงดีอยู่นะครับ ถามว่าปริมาณน้ำเยอะไหมก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ไม่น่าเกลียดเลยสำหรับตัวเครื่องเป็นปั๊มหอยโข่งนะครับ ชนเครื่องตัวนี้ Honda ตัวนี้ WB 30 XT ผมซื้อตัวราคา 8,900 นะครับ 8,900 ซื้อที่ Global House นะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาหลายปีแล้ว ก็ขยับขยายไปหลายสวนแล้วนะครับ ตัวนี้ไม่พังนะครับ โอ้โคตรทนเลยนะครับ แนะนำเลยเผื่อใครที่มีสวนเล็กๆเลยอยากหาตัวปั๊มนะครับ นี่เลยนะครับ แนะนำ Honda WB 30 XT นะครับ ประหยัดน้ำมันมาก ก็เหตุผลที่ผมเปลี่ยนตัวเดิมออกก็คือมันเปลืองน้ำมันนั่นแหละนะครับ โอ้หมุนดีสวยงามเลยนะครับ ตัวนี้ตัวต้นสายนะครับ ต้นสาย เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูท้ายๆสวนนะครับ ท้ายๆสวนว่าน้ำมันเป็นยังไงนะครับ มันออกสม่ำเสมอไหม เดี๋ยวจำภาพนี้ไว้นะครับ ตัวต้นสายจำภาพนี้ไว้ หมุนดีนะครับ ตัวนี้มาถึงกลางสวนนะครับ น้ำก็ยังโอเคอยู่นะครับ ยังเหวี่ยงแรงดันน้ำยังไม่ตกนะครับ น้ำก็เหวี่ยงสวยอยู่นะครับ แรงด้วย ออกมาเต็มโคกเลย
แล้วมินิไว้
เพิ่มอีกหัวหนึ่ง
เพิ่ม
สามารถเพิ่มหัวน้ำอีกหัวหนึ่งได้นะครับ เครื่องตัวนี้ เดินเครื่องอยู่ที่ประมาณ 40% นะครับ ไม่ถึงครึ่งนะครับ 30-40% เอง เดินคันเร่งครับ
มันเน้นในตรงกลุ่ม
นี่แหละครับ มาถึงแถวท้ายๆสวนนะ ก็มาดูว่าน้ำมันยังออกแรงอยู่ไหมนะครับ ไอตัวเครื่อง Honda ตัวนี้ยังหมุนดีอยู่นะครับ โอ้ ที่แรกผมคิดในใจว่าไอตัวปั๊มเล็กๆขนาดนี้มันไม่น่าจะดันน้ำได้ แล้วก็เปิดทีเดียวทั้งแปลงได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ นู่นไกลๆนู่นเลยครับ ตรงสะพานขาวๆนู่นนะครับ ที่ผมเอาเครื่องตั้งไว้ แล้วยังขยับมานี่อีกนะครับ ประมาณ300 เมตรได้อะ 300-400 เมตร เกือบครึ่งกิโลนะครับ ถ้าเกิดรวมๆไปจนถึงท้ายสวนนะครับ แล้วก็เครื่องมันค่อนข้างที่จะ smooth มันเดินนิ่มๆนะฮะ มันเดินนิ่มๆ ไม่ได้เร่งเครื่องแรง มันก็จะประหยัดน้ำมัน แต่เครื่องเดิมของผมมันเป็นเครื่องขนาดแรงอยู่ที่ 7.5 แรงนะครับ แต่มันเป็นยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้นะครับ เอาพอได้ใช้งานก่อนนะครับ สรุปแล้วมันค่อนข้างจะเปลืองน้ำมัน ผมก็เลยถอดออกนะครับ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็น Honda ตัวนี้ WB 30 XT นะครับ น้ำก็โอเคเลยนะครับ คือให้พร้อมกันทั้งแปลงนะครับ 130 หัว สามารถให้เป็น 200 หัวก็ได้ ผมดูจากแรงดันน้ำแล้วนะครับ เพราะว่ารู้ได้ไงว่าแรงดันน้ำมันเหลือเนี่ย เราเปิดน้ำทิ้ง ไอ้น้ำตัวเนี้ยมันไม่ได้หมุนค่อยลงเลยนะครับ เปิดวาล์วน้ำทิ้งเนี่ย ไอ้หัวสปริงเกอร์ไม่ได้หมุนค่อยลงเลย แสดงว่าแรงดันน้ำมันยังเหลืออยู่ครับ ไปเดินดูอีกสักหน่อยนึง แปลงนี้เนี่ย ผมลงวิดีโอไปหลายรอบมากนะครับ มูซังคิงแปลงนี้ ตัวนี้หัวน้ำน่าจะโดนเศษใบไม้นะครับ ข้อเสียมันก็คือใบไม้เข้านี่แหละ แต่ผมก็ทำตัวดักใบไม้อยู่ที่หน้าปั๊มเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าผมใช้แหล่งน้ำธรรมชาตินะ ก็ประหยัดงบนะครับ ประหยัดงบ ส่วนใครที่มีสวนทุเรียนแล้วก็อยากจะเปลี่ยนเป็นระบบน้ำแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือปลูกทุเรียนแล้วยังไม่มีระบบน้ำกำลังมองหาอยู่นะครับ ก็ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์นะ ราคาไม่แรงเลย ไม่แพงนะครับ ระบบน้ำสาย PE เล็กๆอย่างนี้นะครับ หมื่นต้นๆ บวกกับเครื่องอีกนะครับ ประมาณ 10,000 ก็ประมาณ 20,000 นะครับ ระบบน้ำไม่ต้องจ้างใครนะครับ ทำเองนะครับ เดินสายเดินอะไรเองก็ประมาณ 20,000 ครับ ถ้าเกิด ไม่มีตังค์ซื้อเครื่องก็เอาเครื่องตัว ก๊อปจีนแดงก็ได้นะครับตัว 3-4 พันก็ได้เหมือนกันแต่เปลืองน้ำมันเท่านั้นเองนะครับ แต่ตัว Honda มันจะได้เรื่องของประหยัดน้ำมันแล้วก็เครื่อง smooth นะครับนี่แรงดันน้ำไม่ตก ถือว่าโอเคนะครับโอเคมากๆเลยผมพอใจมากเลย เมื่อก่อนเนี่ยผมก็ใช้ปั๊มตัวนี้นะ ที่ดันน้ำรดน้ำแปลงใหญ่ของผมนะครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นปั๊มแรงดันแล้วก็เอาตัวนี้มา สำหรับที่จะปั้นแปลงใหม่นะครับขึ้นแปลงใหม่ก็ตัวนี้เข้าไปตั้งแทน นะครับพอโตขึ้นมาหน่อยก็เปลี่ยนเป็นปั๊มแรงดันก็ถอดปั๊มตัว Honda ตัวนี้ออกนะครับเวลาไปปลูกแปลงใหม่ก็ ยกไปติดตั้งนะครับ เข้าหนาวแล้วนะครับใบก็ยังโอเคอยู่มูซันคิงนะครับใบยังสวยอยู่ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับโคนใหญ่มากนะครับเห็นไหมดูโคน นี่ ก็แรงดันน้ำถือว่าโอเคนะครับ ไม่ได้น่าเกลียด ดีเลยแหละนะครับสุดยอดเลย แต่ต้องให้นานหน่อยประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับประมาณชั่วโมงหนึ่งเพราะว่ามันเป็นมินิ น้ำมันออกค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่ง นี่ครับ เต็มพอดีเลยพอดีวงใส่ปุ๋ยเลยเราใส่ปุ๋ยตรงนี้พอดีนะครับน้ำเบี่ยงโดนปุ๋ยพอดีเลย สบายเลยนะครับงานนี้ โอเคครับวันนี้ก็มารีวิวปั๊มน้ำนะครับเผื่อใครที่ หาปั๊มน้ำอยู่นะครับไม่ได้มีสปอนเซอร์นะครับผมใช้เองมันดีนะครับก็เลยเอามาฝากแล้วก็มาแนะนำนะครับ โอเคครับขอบคุณท่านที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ